สวัสดีครับวันนี้พบกับสวนคุณกวาง Channel นะครับวันนี้อากาศดีมากๆเลยนะครับฝนโปรยเม็ดเบาๆนะครับเราจะพามาชมบอนสีสวยๆกันนะครับนี่เยอะแยะมากมายใน อี พี นี้เลยนะครับราคาแบ่งปันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้มีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสาวนครชัยศรีแผลงนะครับกระถางหกนิ้วเลยนะครับผมจะมาเปิดโปรโมชั่นพิเศษเช้าวันนี้ครับสวยไหมดูสิว้าวนะครับ
สวยมากๆเลยค่ะ
ผมเปิดโปรโมชั่นต้นแรกนะครับให้กันแบบพิเศษเลยนะครับต้นนี้เก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่สวยไหมอุ้ยบอกเลยนะครับว่าใครชอบแบบนี้ต้องรีบแล้วนะครับมาอีกต้นหนึ่งแล้วนะครับสำหรับโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับนารีบุรพาไซแม่พันธุ์สวยๆแบบนี้นะครับเอ่อเคยแบ่งเป็นร้อยกว่าบาทนะครับวันนี้เปิดโปรอีกแล้วนี่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองเอาจัดให้อีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับโปรโปรแล้วโปรอีกนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับเก้าสิบเก้าบาทเช่นกันนะครับสำหรับองค์หญิงทอฝันสวยๆแบบนี้ให้อีกหนึ่งต้นนะครับสำหรับเช้าวันนี้นะครับนี่ใบแข็งหนาปักเลยนะครับแล้วก็สวยมากผมบอกเลยนะครับเป็นลูกไม้ของสวนเราเองนะครับนี่แบ่งไปไม่รู้กี่ต้นแล้วหลักร้อยทั้งนั้นเลยแต่วันนี้
ครับ จัดครับ
ให้อีกหนึ่งต้นพิเศษนะครับนี่เอาให้ไวนะครับเก้าสิบเก้าบาทครับผม
นุ่ม
สวยๆแบบนั้นเป็นต้นแม่นะครับภูหินร่องกล้าด่างสวยมากนะครับนี่หน่อแรกหน่อแรกเลยนะครับผมแบ่งพิเศษภูหินร่องกล้าต้นนี้เอาไปเลยหน่อนี้นะครับนี่หกสิบบาทครับผมว้าวต้นนี้นะครับสวยมากๆเลยนะครับทองสยามนะครับเปิดโปรอีกแล้วนะครับโอ้ยเช้าวันนี้เปิดโปรบ่อยจังเลยนะครับ
ว้าว
เก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันครับสวยๆแบบนี้นะครับนี่เขายังขายกันหลักร้อยอยู่เลยนะสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าแดงใบเล่นะครับนี่สวยไหมว้าวสวยๆมากๆเลยนะครับนี่อันนี้เป็นหัวพอร์ตเลยนะครับชุดแรกที่เพิ่งโผล่มาในการผ่านะครับนี่
นะครับ
เอาจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้แดงใบเล่เก้าสิบเก้าบาทครับแบ่งลูกไม้เหลืองนะครับนี่สีเหลืองแบบนี้กำลังมาแรงนะครับนี่ต้นจริงสวยมากนะครับเหลืองสวยจริงๆนะครับเอาจัดไปโปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับแปดสิบบาทครับต้นนี้จัดให้มาแบ่งตับจังหวัดกันบ้างนะครับนี่บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าจังหวัดระยองนะครับดิสวยมากเลยนะครับมีป้ายเขียวงามมากๆเลยครับจังหวัดระยองต้นนี้โปรโมชั่นอีกแล้วจัดไปเช้าวันนี้เพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่ากระบี่นายร้อยนะครับใครสนใจต้นนี้สวยเนาะสวยมากๆเลยนะครับนี่
เราครับ บอนครับ
จัดให้เลยนะครับแม่นี้เป็นแม่ที่แผลงออกมาด้วยความสวยด้วยผมผ่ามาเองนะครับจัดให้สี่สิบบาทเช้าวันนี้ครับกระบี่นายร้อยบอนสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับต้นจริงเนี่ยนี่นี่นี่เขาด่างชมพูนะเขาด่างชมพูนะครับนี่บอกเลยนะครับนี่สวยมากๆนะครับนี่ผมแบ่งให้นะครับแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับต้นนี้เป็นลูกไม้นะครับสวยมากนะครับนี่ใบเปรอะๆแบบนี้ใบใหญ่ๆเลยนะครับนี่แม่เป็นใบกลมนะครับเอาผมแบ่งลูกไม้ต้นนี้ไปในราคาพิเศษแล้วกันเนาะแปดสิบบาทเท่านั้นเองครับสวยมากดูสิดูสิบอนสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าโชคล่ำซำสวยๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่
ครับ
เก้าสิบบาทก็พอครับสวยมากเลยนะครับเป็นมณีล้อมเพชรหน้าส้มนะครับสวยมากๆเลยนะครับใครสนใจนะครับต้นนี้เอาไปเพียงแค่ราคาเก้าสิบบาทก็พอครับสวยจริงๆนะครับต้นนี้นะครับใหญ่ๆบึ้มๆแบบนี้นะครับสวยไหม
ต้นนี้นะครับ บอนสี
สวยมากๆเลยค่ะ
เม็ดงามมากเลยนะครับแล้วก็บอกเลยครับว่าทรงนะครับเป็นบอนที่แบบน่ารักเหมือนหมีแพนด้าเลย <laughs> เอาจัดไปนะครับนี่สวยๆแบบนี้เอาไปเพียงแค่ราคานะครับฟังดีๆนะครับหนึ่งร้อย แปดสิบบาทเท่านั้นเองครับนี่นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าเพชรแพนด้าหน้าแผลงๆเลยนะครับสวยมากๆเลยครับนี่ใครชอบสไตล์บอนสีหน้าแผลงๆนะครับต้นนี้เอาไปเลยนะในราคาพิเศษเพียงหกสิบบาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับเป็นบอนกาบสวยมากนะครับนี่ปักษาสุวรรณนะครับเอ้ยปักษาพนาวัน
ต้นนี้ บอนสีครับ
<laughs> ปักษาสุวรรณเราก็มีเราก็เลยหลงไงเอ้าจัดไปสวยๆราคาดีๆแบบนี้นะครับนี่สวยมากนะครับนี่เอาเอาไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็พอครับนี่นะครับเป็นบอนสีที่มีชื่อว่าพบรักนะครับไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่นะครับก็ที่สวนมีอยู่หนึ่งต้นอ้าวแต่อยากแบ่งเช้าวันนี้นะครับพบรักนะครับเรามาพบกันในราคาเพียงแค่แปดสิบบาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับสำหรับคนที่ชอบบอนใบกลมนะครับนี้ต้นนี้มีชื่อว่าเจ้าวังนะครับสวยใบกลมปลาคาร์ฟแน่นอนนะครับแม่งามมากเลยนะครับนี่บอกเลยนะครับจัดไปพิเศษเช้าวันนี้นะครับนี่
ต้นนี้ ครับ
ใบกลมๆแบบนี้นะครับนี่เก้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีลูกไม้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นทรงใบพัดเห็นไหมใบเขาจะเป็นใบพัดเลยนะครับสวยมากเลยนะครับอันนี้ก็เอาไปเพียงแค่ราคาพิเศษเพียงเก้าสิบบาทเท่านั้นเองต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารักเอ่ยนะครับสวยๆแบบนี้นะครับโปรโมชั่นรักเอ่ยต้นนี้ใหญ่ๆเลยนะครับเอาไปหกสิบบาทก็พอสวยมากครับต้นนี้จัดให้ครับต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบกลมสวยมากเลยนะครับนี่ดูความด่างของเขาก่อนนะครับนี่จัดให้อีกแล้วนะครับในราคาฟังนะครับ
ครับ ครับ
คอมแพคสวยมากใบเบี้ยไม่ทิ้งเลยนะครับนี่แปดสิบบาทเท่านั้นเองและต้นนี้ก็เป็นลูกไม้อีกหนึ่งต้นนะครับนี่ต้นที่สองแล้วนะครับนี่จัดให้สวยๆแบบนี้นี่นี่นี่เขามาแบบสวยมากเลยนะครับนี่จัดให้พิเศษเช้าวันนี้ต้นนี้เอาไปราคาต่างกันแล้วกันต้นนี้ให้หกสิบบาทสวยมากครับไม้อีกชุดหนึ่งนะครับที่สวยมากๆอีกแล้วนะครับนี่แปดสิบบาทเท่ากันนะครับนี่ต้นที่สี่นะครับนี่ถ้าใครชอบใบไทยด่างๆแบบนี้นะครับนี่จัดให้พิเศษเลยนะครับแปดสิบบาทเช่นกันครับสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้นะครับและจะบอกว่าเขาใบแข็งมากเลยนะครับนี่
และ นี่เป็นลูก และแบ่งต้น บอนครับ
ด่างเหลืองเลยครับแบบนี้เนี่ยผมแบ่งนะครับราคาพิเศษเช้าวันนี้นะครับ เอาเอาให้ไวนะเอาให้ไวเลยนะครับมีต้นเดียวนะครับลูกไม้แบบนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยแบบนี้ห้ามใจไม่ไหวแน่นอนนะครับเป็นลูกไม้ดูความป้ายของเขานะครับเขียวชัดมากครับสวยจริงๆนะครับต้นนี้ลูกไม้อู้งามมากๆเลยครับเอาจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้ต้นนี้นะเอาแปลกกว่าเพื่อนแล้วกันเนาะราคาจะได้แตกต่างเจ็ดสิบบาทครับสีต้นนี้นะครับมีชื่อว่าสีเลิกงามนะครับสวยๆแบบนี้จัดโปรโมชั่นเช้าวันนี้เลยนะครับเก้าสิบบาทเท่านั้นเองครับสีต้นนี้นะครับเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับนี่มีสองต้นเนาะเป็นบอนผ่าเนาะนี่แต่ถ้าเอาไปใส่กอกันสวยๆจะสวยมากเลยนะเอาไปใส่กระถางเดียวเป็นกออย่างนี้นะครับเอ้าผมแบ่งแล้วกันนะครับคู่นี้เก้าสิบเก้าบาทให้เลยราคาพิเศษคู่ละเก้าสิบเก้าบาทนะครับใครอยากยกยกไปเลยครับคู่นี้อีกแล้วนะครับฮาร์ปเหลืองแต่ว่าเม็ดแตกต่างนะครับต้นนี้นะครับจัดให้โปรโมชั่นเช้าวันนี้นะครับลูกไม้ยกสิทธิ์ต้นนี้สวยๆแบบนี้เอาไปเลยเพียงแค่ราคาฟังดีๆนะครับเอาให้ไวนะเก้าสิบเก้าบาทครับ
ต้นนี้ครับ บอน บอนสีต้น ลูกไม้ แบ่งหนึ่ง
ต้นนะครับสำหรับลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับสวยไหม
สวยมากๆเลยค่ะ
บอกเลยครับว่าสวยมากกระถางหกนิ้วด้วยนะครับผมแบ่งไปเลยนะครับต้นนี้นะครับลูกไม้ใบหอกงามๆแบบนี้นะราคาอย่าบอกใครนะพิเศษเลยนะเช้าวันนี้นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับ ดารานพรัตน์กระถางนี้มีสองต้นนะครับทีนี้ดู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 ความสวยของดารานพรัตน์มีสองต้นนะครับ ในกระถางนี้จัดให้พิเศษไปเลยนะครับนี่แปดสิบห้า บาทสองต้นเลยนะ สวยมากจะมีมาทีนะครับกับบอนสีต้นนี้นะครับทำยากมากเลยครับหน้าสวยนะหมายถึงซับพูนผลหน้าแผลงแบบนี้เลยนะครับ
นาน
นี่เห็นไหมสวยเนาะ ผม
กำลังสวยเลยค่ะ
เอาจริงๆดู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 ความด่างเขาก่อนต้นนี้พิเศษเลยนะครับผมเคยซื้อมาสามร้อยห้าสิบอะแต่ผมไม่ขายผมจะแบ่ง เอฟ ซี สวนคุณกวาง Channel เก้าสิบเก้า บาทครับจัดไปเลยครับซับพูนผลหน้าแผลงแบบนี้ครับ
ปิดท้ายอี พี สีสวยนะคะ อันนี้จะเป็นลูกไม้นะคะ โตขึ้นน้องจะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ๆค่ะ ต้นนี้นะคะ กวางก็ให้ราคาพิเศษนะคะ แปดสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ
ชอบลูกไม้สวยๆแบบนี้นะครับเราแบ่งต้นแรกนะครับนี่สวยมากๆเลยครับเอาไปเลยนะครับในราคาแบ่งปันที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองครับใบหอกสวยๆแบบนี้นะครับจัดให้เลยนะครับโปรโมชั่นช่วงเช้านะครับนี่เอาไปเพียงแค่ราคานะครับฟังดีๆนะฮะเก้าสิบเก้า บาทครับสวยมากเลยครับเก้าสิบเก้าครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามเราเสมอมานะครับใครสนใจบอนสีราคาแบ่งปันราคาหน้าสวนไปต่อนะครับทักมาได้เลยนะครับเรายินดีให้ทุกท่านเข้ามาชมที่สวนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับสำหรับ อี พี นี้ต้องลาไปแล้วจริงๆขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ